คลิปนี้จะมาแชร์เคล็ดลับนะครับผมเคล็ดลับวิธี การคั้นส้มผักเสี้ยนนะ เอฟ ซี นะคั้นจังใดมันจัง เอ่อแซ่บ จังเป็นเร็วจังบุคมน้ำนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีเคล็ดลับและก็วิธีจากคุณยายนะครับผม มาแชร์ เอฟ ซี ชมกันนะครับเดี๋ยวชมคลิปกันเลยครับผม อ่ะก่อนอื่นก็เด็ดเอายอดผักเสี้ยนนะครับผม ยอดอ่อนๆนะครับผมจากนี่ก็เด็ดจากสวนหลังครัวนะครับผม เป็นแนวทางครับเฮ็ดเป็นแนวทางอาชีพบริเฮ็ดหลายเฮ็ดพอเป็นแนวทาง เอฟ ซี ได้ชมได้นำไปเฮ็ดกันนะครับ อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี มานะครับผมไปมีปัญหาเรื่อง อ่าให้ส้มส้มผักเสี้ยน เอฟ ซี นะส้มผักเสี้ยนนะครับผมนี่ นี่คือยอด ยอดอ่อนผักเสี้ยนนะครับผม เขาคั้นส้มแล้ว บ่แซ่บบ่นัวเบิ่งคลิปนี้นะครับผม อ่าคั้นจะได้
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย คั้นจังใดเฮ็ดจังใดจังบ่มีกลิ่นสาบกลิ่น อ่าของผักเสี้ยนครับ เอ่อกินคมผักเสี้ยนนะครับผมกินกินเร็วแซ่บนะครับ เอฟ ซี นะ วันนี้คุณยายจะมาแนะนำวิธีเคล็ดลับ นะครับการเฮ็ดส้มผักเสี้ยนนะครับผม ซึ่งผมก็ซิมมาแล้วก็แซ่บหลายคนเฮ็ดซิมแล้วก็แซ่บนะครับว่าฝีมือคุณยายแซ่บนะครับผม อ่าวันนี้ก็สิมาแชร์อ่าเทคนิคหรือวิธีนะครับเคล็ดลับนะครับ เอฟ ซี อ่าเฮ็ดจังใดจังใดนะครับผมเพื่อ นำเสพประโยชน์ได้ยังยังฮะ
มันนี่จะจะรู้นี่
มาเอาไอ้
เราจะไป
อันนี้นี่แล้ว
จะตีของของคนตีนะ
ไอ้ นี่คุณยายมาโชว์อ่ะคุณยายโชว์ฝีมือหน่อย คือไปซิมแล้วก็เห็นว่าแซ่บนะแซ่บนะครับผมอันนี้เป็น ที่เฮ็ดเป็นแนวทางนะอ่าเป็นแนวทางเป็นวิธีซื้อนะครับผม อ่านี่เกลือ อ่าใส่เกลือเลยวะ
ยังยังยังคันเอาน้ำมาก่อน
เออคั้นอ๋อคั้นเอาน้ำออก
อืม
อ๋อหมูนี่สำคัญเนาะ
เออ
บางคนเอาเอาน้ำเก่าที่คั้นมัน
ขมขม
มันคมบ่ มันมันบ่เป็นเร็วเนาะ
บ่
อ๋อใส่เกลือนะใส่เกลือกับอัตราส่วนตามเมื่อกี้นั่นแหละ อ่าเปอร์เซ็นต์กำหนึ่งกับเกลือสักหน่อยนึงนะครับ
บ่ บ่บ่คันให้มันออกซื่อๆเนี่ยเราก็เทออกน้ำนี่
คั้นให้น้ำขมออกก่อน
ให้มันอ่อนให้มันอ่อน
อืม ไม่ต้องใส่สารเคมียังครับผมแบบ
มันน้อยเกิน
เออไปยังเป็นแนวทางซื้อ
ทาง
เออนี่มันมีกลิ่นสาบของผักเสี้ยนอยู่
เอาคันออกน้ำมาก่อน
มันต้องคั้นออกก่อน อืม
นี่เลยอยู่ที่จะเนี่ยอ่ะ
โอ้ นะครับผมคุณยายบอกว่าบอกเคยบอกใครสุดๆนี่ เป็นเร็วบ่
มืออื่นกินเลย
มือกินเลย
มืออื่นมืออื่น้
โอ นะครับผม
พรุ่งนี้
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งมาเด้อใครเฮ็ดแล้วขม บ่เสียบนะครับผมเบิ่ง เบิ่ง
เอาแล้ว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 โป๊ะเด็ดเด็ด
เอ๊ะเอ๊ะ บางอันนี้ก็กล้วยเขาละเฮ็ดย่อๆนี่เรากัดเอานะเอาเลี้ยงอีกทีนะเอาแบบธรรมชาตินี่แหละ มาแชร์มาอันนี้
บอนี่คือนายคือ
อ่าไปยังบุกเยี่ยวเขาบ่ได้
สาธิตซื่อๆเนาะ
เออเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เฮ็ดนำ
นี่ขันมันมีลูกหลานเออ
ขันเอาน้ำขมออกก่อน
อืม
โอเคปัดน้ำทิ่ม
นี่มานี่
เดี๋ยวมือใหญ่เบิ่งเพราะว่าบ่ได้ให้เบิ่งมือเบิ่ง
โอ้ยยา
ให้เบิ่งแนวทางเดี๋ยว อ่ะนี่ล้างล้างเอาก่อนบ่
อย่างนี้
เอาล้างน้ำขมออกก่อน
เออมานี่
โอ้ เอาบ่ฮู้ด้วยนี่อ่ะ สมพอเสียบเนาะเฮ็ดแบบนี้เนาะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวมานี่
กูนักกินก่อนสะอาดก่อน
เอาใส่น้ำสะอาดมานี่ อ่าเบิ่งเอาด้วยคือ เอ่อรับรองว่าเฮ็ดแล้วแซ่บบ่ขมเป็นเร็ว
แน่นอน นี่
สดสดน้ำกุ๊กกัวรส อ้าวเอาใส่คนนี้พร้อม
ข้าวเหนียวน้อยนี่
ไหนหนึ่ง เออตามอัตราส่วนเด้อเด้อเบิ่งเอาเด้ออัตราส่วนเด้อเบิ่งเอาบ่มีสูตรบ่มีหยังเด้อ
เดี๋ยว
มีสูตรตายโต
รสหน่อย
ขาดอะไรคือนี่แหละ
อูมิ
เอาเกลือนิดนึงอีก
เกลือ นี่
เออ นี่ขาดบ่ได้ใส่ลายเอ้ยอายเขา
นี่
เออ เออเอาเอาเอา
ใส่ลายใส่ลาย
เออ
นี่
ไอ้ขั้นขั้นของเทพมันนี่
ไออีลีมานี่
อ๋อน้ำก็ แล้วแต่ของมักหลายหน่อยเนาะ
ใช่
แต่ไปมักสดน้ำก็เอาใส่หลายเนี่ย
มืออื่นก็สาธิตดูกินอีกมืออื่นเป็นได้เลย
มื่นเบิ้งแต่ว่ามื่นครับผมคลิปมื่นเบิ้ง เอาใส่กระป๋องให้ยังไงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
ยังไงบ่
เหลืออะไรใส่ได้เลยวันนี้นะ
เอออ๋อไอ้ที่นั่นคือเคล็ดลับคือแค่คั่นน้ำแรกใส่เกลือ เทน้ำแรกทิมก่อนน้ำขมนะครับผมแล้วก็แล้วค่อยคั่นจริงมันนี่
น้ำผมมันมันเป็น มันเป็นเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิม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 
ใส่ผงชูรสใส่เกลือใส่ข้าวข้าวเหนียว
เฮ้ย
โอ้มันเห็นบ่นั่น แค่บุดีผมบ่เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับผมคลิปนี้มีมี
นี่แหละนี่แหละสาธิตอะ
คลิปนี้มีสาระน้อยๆนะครับผม เอฟ ซี นะใครที่
อร่อยแน่นอน
คั้นส้มแล้วส้ม
เดี๋ยวเอาพวกใครก่อน
มันขม บ่แซ่บนะครับผม อ่ามีหลายแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นกับเบิ่งคลิปนี้ได้นะครับผมก็นำมาแชร์นำมา เออถ้าว่ามีน้อยก็ใส่บุกน้อยครับผม แต่มีเปอร์เซ็นต์หลายก็ใส่บุกหลายบุกใหญ่นะครับผม
เอา นี่
โอ้
พรุ่งนี้กินได้เลย
โอ้แล้วนี่นี่ เอามาโชว์โชว์
ฮะสวัสดี
โชว์บ่บ่บ่สิถ่ายบ่สิ เดี๋ยวจะยับเลยเด้อโอเคนะครับผม เดี๋ยวมือมาชิมกันนะครับ
เตรียมมือ
อ่ะมาแชร์มาเผยเคล็ดลับนะครับผม
รับรอง
เอฟ ซี นะ
คันหน้ามันออกให้มันออกน้ำกลมก่อน
เออแค่เอาน้ำเคล็ดลับแค่คั้นเอาน้ำขมออกก่อน เอฟ ซี นะ
ใส่น้ำไม้สลด
แล้วก็น้ำใหม่ค่อยปรุงรสเท่านี้ใส่ข้าวเหนียวใส่ปรุงรสใส่เกลือ โอเคนะครับผม
รับรองพรุ่งนี้น้ำสีชมพู
มา แนะนำ วิธีการคั้นส้มผักเสี้ยนให้แซ่บนะครับผมรอสวัสดีครับ